สวัสดีพี่น้อง โอ้นอนตื่นสวย <laughs> นอนเพลิน เขาฮอดบ้านกันหมดแล้วนี่ ซุปบักเขียพี่น้อง ซื้อหมู หมูแดดเดียวหมูปิ้งหมูย่างหมูทอดยังบ่ แม่ค้าแล้วแถมซุปบักเขือมาให้ชิมมึงดู ก็เห็นข่อยรออะไรก็ว่าจะ <laughs> โอ้ ข้าวเหนียวสิบบาท ตอนนี้มันห้าบาทเด้อ ลองดู วิธีการกิน คุยเลย โอ้พี่น้องโอ้ เพีย อืม รสชาติมันเยี่ยมเลย หมูแดดเดียว โอ้ ขอท่าพี่น้อง พริกมวยใส่แบบอืม อืม ข้าวข้าวอยู่ ไม่เมื่อไหร่เนาะ <laughs> ซื้อมาหน่อยพอดป่ะ <laughs> ที่แหลมๆเลย ถุงเนื้อถุง อืม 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 ครับเป็นร่อง <laughs> ผมดูครับดูนะ ข้าวเช้าพี่น้อง กินข้าวกินปลากันยังเนาะอืม เอามาอวดมาอ้างกันเลยเขาแนวกินน่ะแซ่บๆพี่น้องอ่ะนี่แหละวิธีคนรถ <laughs> ไม่ได้กินเลิกกินรู้เขาดอกพี่น้องเอ้ย พอได้มันได้กินอิ่มแล้วก็ไปต่อให้ละพี่น้อง อู้เขาบอกเราสวยรู้คักเนาะ เราก็คุยมันลงไป ยัดลงรูมันหน้าอืม อืม พริก โป้ง อืม อืม เอาทักทายครับกินข้าวกินปลากันเลยเพื่อนเด้อสวัสดีครับ